วันนี้เราจะมาฝึกเก็บเด็กด้วยการตบมือนะคะ อ่ะเริ่มเลยนะคะ หนึ่ง สอง สาม ซ้าย หนึ่ง สอง สาม ขวา หนึ่ง สอง สาม หน้า หนึ่ง สอง สาม หลัง หนึ่ง สอง สาม บน หนึ่ง สอง สาม ล่าง หนึ่ง สอง ซ้าย หนึ่ง สอง ขวา หนึ่ง สอง หน้า หนึ่ง สอง หลัง หนึ่ง สอง บน หนึ่ง สอง ล่าง หนึ่ง ซ้าย หนึ่ง ขวา หนึ่ง หน้า หนึ่ง หลัง หนึ่ง บน หนึ่ง ล่าง ซ้าย ขวา หน้า หลัง บน ล่าง รอบสุดท้ายเราอาจจะไม่พูดอะไรนะคะ แค่ทำมือคือเป็นการเก็บเด็กให้เด็กเงียบเสียงนะคะ ฝึกซ้ำๆนะคะ แบบนี้ให้เด็กๆได้รู้วิธีการเงียบเสียงเวลาเข้ามาในห้องเรียนนะคะ